จังหวัด
นครราชสีมาครับ
ก็คือโคราช
ครับ
จริงๆเวลาเราได้ยินคำว่าปากช่องเนี่ยเรารู้สึกมันใกล้พอสมควรเลยนะฮะ
คือเป็นที่เที่ยวด้วยซ้ำค่ะไม่มี
ค่ะ
ฮะ
ใครคิดว่าจะมีความลำบากอยู่อ่ะ
เลยนะคะ
ผมว่าคนไทยบางทีนะฮะคนไทยบางทีเนี่ยอาจจะมองในสิ่งที่ไกลกว่าตัวมากเกินไป
อืม
เขาเรียกว่าไกลเกลือกินด่าง คือบางทีเนี่ยเราไปช่วยแต่คนไกลๆแต่คนใกล้ๆตัวไม่ได้มีโอกาสได้มอง มาเห็นเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นในอย่างปากช่องเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กรุงเทพที่สุด
จริง
ครับ
นั่นน่ะสิ
ทำไมความเป็นอยู่ของประชาชนทำไมมันกันดารเหลือเกิน
ค่ะ
บางทีนึกแต่ไปนึกแต่ว่าจะเราไปบริจาคที่ที่ไกลออกไปหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ฮะ
ทำให้ที่ใกล้ๆนี่ไม่ได้การดูแลเลยอย่างโรงเรียนนี่เข้าไปลึกไหมครับ
ครับ
ๆลึกค่ะ
ก็จาก
ลึกพอสมควรประมาณ 50 กิโลได้มั้ย
ถนน สายเอเชียไปประมาณนั้นนะ
ประมาณ50 กิโลค่ะ
ความเป็นอยู่นี่ลำบากเพราะเรา
ส่วนใหญ่ เด็กที่มาเรียนเนี่ยจะเป็นเด็กของ เขาเรียกอะไรอะหมู่บ้านที่รับจ้างอะค่ะ
ในหมู่บ้าน
อ๋อเป็นลูกคนงานเหรอ
ครับ
เป็นลูกของคนงาน
พี่
ครับ
ที่มารับจ้างอยู่ที่นี่แต่ก็
ครับ
แต่โรงเรียนนี้ก็ทางคุณครูเองก็ขอมาเหมือนกันจากคนอื่นเขาบริจาคมาสร้างให้
เป็นสังกะสี
เอ้าเหรอ
ครับ
ไงเป็นสังกะสีเขาบอกว่านี่เพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณ3 เดือน
ครับ
ครับ
ตอนแรกฝนตกนี่เด็กต้องวิ่งแอบกันสังกะสีรั่ว
อืม อืม
เป็นจุดโน้นจุดนี้ค่ะบางทีก็ต้องกำลังเรียนหนังสือกันอยู่ก็ต้องขนหนังสือมาไว้อีกมุมนึงอะไรอย่าง
ใช่
ฮะ
เงี้ยค่ะ
พี่ไฮได้เงิน50,000เป็นไงคะ
ค่ะ วิดีใจตอนแรกนึกว่าใช่เรามาทำภารกิจแบบปอ
โอ้โห เต้นเลยอ่ะเมื่อกี้
ฮะ
แบบว่าแต่อุ้ยตายแล้ว
50,000นี่ สบายเลย
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยมันแค่1,000
ฮะ
กว่าบาทเนาะ
ใช่
ไปนอนรีสอร์ทเลิศๆสวยๆอะไรเงี้ยเราก็คิดแบบ
กางมุ้งนอนก็สบายแล้วน้ำตกสาว
ฮะ
ใช
น้อยอ่ะเจ็ดสาวน้อย
่
ฮะ
ทีนี้พอเข้าไปทำเข้าจริงๆโอ้โหต้องสร้างกัน
รายการเนี่ยเขาจะมีอะไรที่แบบ
โอ้ ยฟังเสียงสิ ไม่รู้จะบรรยายว่ายังไงดี
คือเราเป็นรุ่นพี่เนี่ยเราจะรู้ว่ารายการนี้ไม่ธรรมดา
พี่ยงเขาก็เตือนตั้งแต่แรกละ
มีเวลากันกี่วันคะภารกิจนี้
3 วัน
3 วัน
3 วันกับ3 วันครึ่งเนาะ
ฮะ
ประมาณ 3-4 วัน
3 วัน จะประมาณนั้น
ปีประมาณนั้นนะครับ
ไหวไหมอ่ะเยอะเหมือนกันนะ
ก็
ก็
ทำเล้าไก่เล้าเป็ดทำโรงเห็ด
เอาเรื่องเหมือนกันนะ กับการที่ทำงานเร่งเวลา
ก็จากผมขาวๆผมต้องเขียวแล้วตอนนี้
ซึ่ง โย
ครับ ครับจากภารกิจง่ายๆนะครับ 50,000 บาทกับภารกิจเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนนะครับกลายเป็นงานสารพัดช่างเลยนะฮะ
ครับ
มีทั้งทำเล้าไก่
อืม
เล้าหมูนะครับโรงเพาะเห็ด
แล้วหมู
ค่ะ
ครับแล้วก็ปลูกผักด้วย
นะครับแล้วก็ปลูกผักด้วย
อืม
ครับ
นะครับพี่อภาพรนะครับและพี่ยิ่งยงจะทำยังไงเราไปติดตามชมในช่วงหน้าครับ
คุณผู้ชมอยู่กับรายการเจาะใจนะคะสัปดาห์สุดท้ายของการทำภารกิจในโครงการ Change แล้วนะคะเปลี่ยนตามคำขอไปที่ปากช่องโคราชภารกิจทั้งหมด4วันมีเงินอยู่ในมือเยอะนะคะ 50,000 บาทแต่ว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดคือพื้นที่รอบๆโรงเรียนที่เป็นพื้นที่โล่งให้เด็กนักเรียนมีกินมีอยู่ได้อย่างยั่งยืนจะทำได้หรือไม่เราไปติดตามกันต่อค่ะ
ผมอยากจะแบ่งโซนกี่ส่วนก็ว่างไป3ส่วน4ส่วนก็แล้วแต่อันนี้อาจจะ
เป็นหมู
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือ
เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรก็ว่าไป
เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่แต่อีกโซนจะเป็น
ปลูกผักปลูกเห็ด
สวนครัว
ก็ถ้าเป็นโรงเลี้ยงไก่เนาะความยาวนี้ก็ประมาณ6 เมตรความกว้างนี่ก็อยู่ประมาณ4 เมตรนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ผมจะแนะนำให้ด้านข้างเนี่ยก็จะเอาอิฐบล็อกมาลงไว้สัก2 ก้อนก่อกันงูกันลายใบ
โอ
อ๋อ
้
อืม
ยังผักเนี่ยผมก็จะอยากจะให้ปลูกพวกผักบุ้งผักกาด
แล้ว
เพราะสวนครัว
อะไรที่มันทนกับพวกแดดพวกอะไรเนี่ยก็ยิ่งดียิ่งพวกแมลงเยอะๆเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะปลูกให้มันมากิน
ครับ
ปลูกพืชที่มันไม่ต้องมาฉีดยาอะไรเยอะแยะนะลำพวกอะไรโอ้ย
ฉีดยาใช่ไหม แค่ใส่ปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยคอก
ลำบาก
ใส่พวกขี้ควายขี้วัวเข้าไปหน่อยโอ้เออใช่
นี่ขี้ไก่ไง ก็ขี้ไก่นี่แหละมาใส่
ขี้ไก่ขี้หมู
ขี้หมูเนี่ยมาใส่
ขี้คนเนี่ยขี้คนเนี่ย
ข้างล่าง ขี้คนไม่ต้องนะ
ไม่ต้องนะ
ระวังหัว
ตกใจ จะไปไหน
จะปาพระทะเดาะ
พัสดุ โอ้โหระบาด อย่างนี้นะตอนแรกอย่ารับปากข้าโซนาหน้าเลยนะเนี่ย
นี่มาเจาะจอนี่น่ะ
จอใจ จีนะถ้าแม่รู้นะถ้าแม่ไม่ให้มาแบบนี้แน่ๆเลย
เอาอะไรบ้าง
มีเสาปูนหน้าห้าไหมคะ มีนะคะมันศอกละเท่าไหร่คะเนี่ย
649
ไม่นะ3 6 อัน
ตรวจมาสักม้วนหนึ่งนะคะ เด็กขึ้นให้ครบแล้วค่ะแต่ที่นี่ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ยอดเท่าไหร่นะ
32,098 บาท
ให้ลดให้เหรอทำบุญด้วยกันนะ
บุญไป1,500นะคะเหลือ 30,600
30,000ก็พอแล้วแหมจะวัน600แหม สวยก็สวย
หลอกล่อดีดี เงิน30,000เนี่ยเราได้ไอ้นี่เกือบครบเลยนะ
แต่ถ้าเราไปใช้เนี่ย
วัสดุเราได้เยอะนะถ้าเราใช้ในกระเป๋าใบเดียวยังไม่ได้เลย
ลุยเลยครับไปเลย โอ้โห เฮ้ย อ้าวทำไมมันเตียนเร็วขนาดนี้
ครูคะ
โอ้
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
พอดีตอนที่พี่ยิ่งยงไปซื้อของเขาเอาไปเชิญชาวบ้านมาค่ะเกณฑ์ชาวบ้านมาเขาอยากมาช่วยก็เต็มที่เลยค่ะ
โอ้ตายน่ารักมากเลย
อ้าว อย่างนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวได้ลุยอีกยาวยาว
เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอม ไม่ได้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 
งานนี้ยังอีกยาว
มีแต่ช่างฝีมือทั้งนั้นแหละครับ
ใช่ไหม
ที่ไปเชิญมาน่ะ
โอ้โหไปเชิญมานี่ฮะท่านพอเชิญมานี่สุดยอดเลยใช่ไหมฮะ
ไปเชิญ ครับ
โอ้โห เอา
พร้อมจะลุยยังคะ
อย่างนั้นพร้อมจะลงมือกันยัง
ไป
ขุดหลุมตามที่ต้องการ เอาจับมือกันประสานมือกัน
เชิญเชิญครับ
เชิญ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  เฮ้ย
โอ้
ช่วยขุดหน่อยไม่ใช่ขุดเอาไม้อย่างเดียว กำนันที่นี่เขาบอกว่าเป็นคนใจดีเป็นคนมีน้ำใจ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เอาวันนี้ไปยังไงครับเนี่ย
ก็มาหากำนันนี่แหละครับ
อ๋อ มีธุระอะไรเปล่าหรือมายังไง
โอ้พอดีทางผมกับคุณไฮเนี่ยมีความประสงค์ที่จะอยากจะช่วยน้องๆที่โรงที่บ้านวังกะทะ
โรงเรียน
โรงเรียนวังกะทะ
ทีนี้พวกเราสองคนนี้คงจะทำไม่ไหว
ครับ
และชาวบ้านก็ที่ไปช่วยก็ สงสัยคงไม่พอค่ะ
ฮะ
ครับ
ให้กำนันช่วย
โอ้ได้เลยครับ
คน
ต้องให้พี่
ชาวบ้าน
แข็งแรงแข็งแรงผู้ชายแข็งแรงหน่อย
กำนัน
ครับเยอะเยอะวังกะทะนี่เยอะ
เยอะเลยใช่ไหมคะ
ไปเปล่าเชิญเชิญเชิญไปช่วย สร้างอันนี้หน่อยมา ช่วยเล้าไก่ไป
เป็นจ้าเป็นจ้าอย่าทำเป็นงง เสียงนี้แฟนคงจำได้ไม่ใช่เสียงใครเสียงของยิ่งยง
อันนี้มาช่วยกิน อันนี้ช่วยกินนะกลุ่มเนี้ย ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับดีครับ หนึ่งสอง เขาบอกเสื้อเมื่อกี้มันไม่ดูแบบ ไม่ชาวบ้านเท่าไหร่ผมดูผู้ดีผม คือหน้าตามันออกผู้ดีอยู่แล้วถ้าใส่เสื้อแบบนั้นยิ่งไปกันใหญ่เลย
พูด
จะทำเมนูอะไรครับ
เมนูนี้เมนูอะไรแกงไก่ใส่ฟักทองค่ะ ป้าจ๋าเนี่ยปกติแล้วเวลามีงานเนี่ย มาช่วยกันอย่างนี้ไหมคะ ก็อย่างเงี้ยร่วมมือร่วมใจกันอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ตายน่ารักจังเลยอ่ะ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ดึงไปอีก นั่นละพอแล้วพอแล้ว เออ